เขาหึงหวงเราบ้างไหม ไม่ว่าจะจากคนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามา คนของเราอะเขามีความหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ กลัวเสียเราไปหรือเปล่า จะ High Priestess นะคะ อุ้ย ร่วง อ่ะ ออกมาอยากเกินก็เกินมา อ่ะ อันนี้ไพ่เกินนะคะ ลูกดวง ค่อนข้างจะมีผลกับใจเขามากพอสมควรเลยนะ โอ้โห The Lover เลยอะใบเนี้ย เดี๋ยวนะ ขอปิด ขอปิดนิดนึง ใบนี้คือ The Lover นะคะ เท่าที่ขึ้นมา ช่วงเนี้ย คุณทำตัวผิดสังเกตไปนะคะ คุณอาจจะมีการบริหารเสน่ห์มากขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยไพ่เราเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ คือ ดูบริหารเสน่ห์ ดูแต่งตัวเก่งขึ้น หรืออาจจะทำ รักสวยรักงามมากขึ้นนะคะ ผิดหูผิดตา อ่า ผิดแปลกค่ะ ตอนที่เคยเป็นมานะคะ ดูชอบแต่งตัว ดูชอบลงโซเชียลมากขึ้นนะคะ เขาอะ พยายามจะไม่คิดนะ เพราะว่าเราอะ ค่อนข้างที่จะอยู่ใน safe zone ของเขามาโดยตลอด นะคะ เขาพยายามที่จะไม่คิด เพราะว่าเขาคิดว่าเราไม่สามารถที่จะ move on จากเขาหรือมีใครคนอื่นนอกจากเขาได้นะ แต่พอมันมีการที่แบบเราพยายามที่จะ present ตัวเองหรือแบบดูแลตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นนะคะ มันเลยทำให้เขามีความกังวล อ่ะ หนึ่งเลยคนเก่า นะคะ หนึ่งเลยคนเก่า สอง มีตัวเลือกทางเลือกใหม่ไหม แต่มันจะเป็นการหึงหวงที่เขาไม่ได้แสดงออกมานะ ไพ่ขึ้นสีดาบนะคะ นิ่งเงียบ แต่คอยสังเกตอยู่และส่องโซเชียลเราแจด้วย ส่องโซเชียลเราแจด้วยนะคะ และเรา และเขาอะคิดว่าเราอะ เหมือนกำลัง พยายามที่จะ เรียกร้องความสนใจจากใครสักคนหนึ่งอยู่ที่ไม่ใช่เขา นะคะไพ่ขึ้น The Lover มา เขาคิดว่าเรามีคนมาจีบ หรือตอนนี้คิดว่าเรากำลังจะสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอยู่ นะคะ เขาส่องโซเชียลคุณนะ ส่องบ่อยด้วย นะคะ ใบนี้ ต่อ Chariot The World Death ซึ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าเขาเห็นอะไรแปลกๆที่มันอยู่แบบ หน้าโซเชียลของคุณน่ะ เขาจัดการแน่นอน เขาจะไม่ปล่อยให้ปัญหานั้นมันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้น Chariot เขา เขาตามแน่นอน เขาไม่ปล่อยไว้ให้มันเป็นปัญหากับความสัมพันธ์นี้ และพยายามที่จะ เหมือนกับว่า ห้ามปิด ห้ามเราปิดกั้นเราไม่ให้ ไม่ให้ อ่า มันเลยเถิดไปมากกว่านี้นะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมา เนี่ย เขากลัวเราเปลี่ยนเป้าหมายจากเขา เขากลัวเราจะ มองคนอื่น อ่า กลัวมองคนอื่น ตอนนี้มีความลังเลในใจอยู่แหละ ตอนเนี้ย นะคะ และเขาก็เหมือนจะเห็นค่าของเรามากขึ้นด้วย การที่คุณกลับมาดูแลตัวเอง บริหารเสน่ห์ให้เป็น แล้วก็หันมาดูแลตัวเองอะ่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้คน เขาได้คนรักคนเดิมของเขากลับมา คนที่เขาเข้ามาจีบในตอนแรก คนที่ มีออร่าในตัวเอง คนที่มีความสุขในในตัวเองนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างนั้น เนี่ย และเขาจะกลัวการ เสียคุณไปมากๆ กลัวการเลิกลามากๆนะคะ เนี่ย เขากลัวเป็นการจะตามมาทันเขานะคะ เขาตามคุณแน่นอน หึงหวงค่ะ